หยุดใจ ไว้นิ่งๆรู้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง หยุดใจ ไว้นิ่งๆไม่วิ่งตามอารมณ์ อยากมากก็ยึดมั่น ต้องกระสันกระเสือกกระสน ถ้าปล่อยวางวางตัวตนจึงหลุดจึงพ้น จึงถึงนิพพาน หยุดใจ ให้ไร้ยากไม่ยุ่งยากในอารมณ์ หยุดดู หยุดรู้ อยู่อย่างปกติ หยุดใจ ไว้นิ่งๆรู้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง หยุดใจ ไว้นิ่งๆไม่วิ่งตามอารมณ์ อยากมากก็ยึดมั่น ต้องกระสันกระเสือกกระสน ถ้าปล่อยวางวางตัวตนจึงหลุดจึงพ้นจึงถึงนิพพาน หยุดใจ ให้ไร้ยากไม่ยุ่งยากในอารมณ์ หยุดดู หยุดรู้ อยู่อย่างปกติ หยุดดู หยุดรู้ อยู่อย่างปกติ อยู่อย่าง ปก ติ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ทุกท่านนะ และก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนากับคณะพี่เลี้ยงนะ นำโดย คุณโยมวันธนีบุตรงามดี คุณโยมพิสิทธิ์คุณโยมรัชนีจิรติไพศาลคุณโยมออสแล้วก็น้องเมย์ พร้อมกับทีมงานพี่เลี้ยงกับแม่ชีพาด้วยนะพร้อมกับคณะ ทีมงานที่เป็นพี่เลี้ยง ในครั้งนี้อาตมาภาพนะก็จะขอ กล่าวประชาสัมพันธ์ ในส่วนของกิจกรรมในคอร์สนะคอร์สกรรมฐานพิเศษ อภิธรรมรุ่นที่ 18 ปี พ.ศ. 2563 ซึ่งเราก็ได้ทำกันมาตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบันนี้ พ.ศ. 2563 ก็ถือว่า เป็นปีที่ 18 ก็ถือว่า ผู้ที่เข้ากรรมฐานในครั้งนี้ก็อยู่ในรุ่นที่ 18 รุ่นปีที่ 18 ที่จัดมา ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุ และในการเข้าคอร์สกรรมฐานในครั้งนี้ เป็นการเข้าคอร์สพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ในช่วงโควิด -19 เราจะรับเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะคือทุกครั้งจะเป็นร้อยร้อยกว่าได้นะ แต่ว่าตอนนี้นะก็ยังสถานการณ์ก็ยังไม่ ไว้ วางใจเท่าไหร่นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ กล่าวพูดใน กำหนดการหรือกิจการ ในครั้งนี้เราก็จะเข้ากรรมฐานวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 ซึ่งการ กำหนดการในครั้งนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณท่านก็ เป็นผู้กำหนดวันให้เอง เพราะคณะพวกเราก็ไม่ได้เข้าไป กำหนดก็คือทุกทีเราก็คุยกันแล้วก็ปรึกษาท่านท่านก็กำหนดให้ แล้วก็จะบอกเชิญชวนญาติโยมนะที่เข้ามาร่วมคอร์สกรรมฐานในครั้งนี้ ทุกครั้งเราก็จะมีรายการรายการเจ้าภาพ รายการเจ้าภาพอาหารรายการแต่ละวันแต่ละวันนะ ทางคณะพี่เลี้ยงของเราก็คือคุณโยมวันธนีคุณโยมรัชนีนะก็ได้วาง รูปแบบเอาไว้นะในกิจกรรมก็คือตักบาตรพระอาจารย์และพระสงฆ์นะตักบาตรพระอาจารย์และพระสงฆ์ แล้วก็ถวายสักการะนะพระพุทธเมตตาเดินประทักษิณ3 รอบนะแล้วก็3ก็คือถวายสักการะและห่มผ้า องค์พระนอนนะ4ก็คือวันปิดร่วมสวด คัมภีร์ปักฐาน ส่วนรายการบุญนะก็มีรายการก็คือ 1 หล่อยอดปราสาทอุโบสถแต่ก็มีพิธีวันที่5นะถ้าหาก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ส่วนอีก2รายการก็คือกองทุนสร้างศาลา ธรรมานุธรรมปฏิบัติกองทุนละ 10,000 บาทนะอาตมาก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ1ทุนไปแล้วที่ตอนที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดที่ประเทศอินเดีย ญาติโยมท่านใดจะร่วมบุญก็เราจะร่วมบุญอยู่ในโครงการคอร์สอภิธรรมของเราก็เก็บเอาไว้ใครจะทำ ก็ทำตามกำลังศรัทธานะ รายการที่3คือดีดกุฏิที่ทรุดและ เอนลง ในเขตกรรมฐานที่ผู้ปฏิบัติพักหลังละนะ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลังละ 80,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธาตอนนี้ทำเสร็จก่อนวันเปิดคอร์สนะถือว่าคอร์สเราเนี่ยเป็นคอร์สแรกที่จะได้เข้าไปพักอาศัยเพียง1วันนะคือเสร็จก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเพียง1วัน แต่ก็ยังไม่มีเจ้าภาพตอนนี้ก็เริ่มบอกบุญกันนะฉะนั้นญาติโยมท่านนี้ก็ลองพิจารณาดู ฉะนั้นมี ญาติโยมท่านใดที่จะเข้ามาร่วมคอร์สกรรมฐานในครั้งนี้ ก็ให้เตรียมตัวนะเตรียมตัวแล้วก็ ตั้งใจนะเพราะว่ากำหนดการโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานคณะอภิธรรมรุ่นที่ 18 ปี 2563 ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 ณ วัดมเหยง ตำบลหันตา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐานก็คือพระภาวนาเขมคุณวิก็คือวิปัสสนาท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี เป็นพระวิปัสสนาจารย์อำนวยการโครงการโดยพระครูสมุทวีเกตุธรรมโมก็คือตัวอาตมาภาพเอง กำหนดการวันเปิดอบรมเราก็เริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง8 จุดเขาเรียก 8.30 น.ลงทะเบียนเข้าที่พัก 9.00 น.ปฐมนิเทศณ ศาลาธรรมานุธรรมปฏิบัติชั้น 3 เรียกว่าศาลาธรรมานะ เวลา 9.30 น.พิธีเข้ากรรมฐาน 11 นาฬิการับอาหารที่ชั้น 1 ณ อาคารธรรม ศาลาธรรมานะเวลา 13.30 น.เดินจงกรมพร้อมฟังคำสอนวิธีเดินจงกรมตามสาย ในที่พักส่วนตัว เวลา 14.15 น.นั่งปฏิบัติกรรมฐานพร้อมฟังคำ สอนนำกรรมฐานจากเสียงตามสาย 17 นาฬิกานั่งปฏิบัติกรรมฐานพร้อมฟังคำสอน นำปฏิบัติจากเสียงตามสาย 18.30 น. ถึง 19.30 น. นั่งปฏิบัติกรรมฐานที่ชั้น 3 ศาลาธรรมา 19.30 น. จนถึง 20.00 น. ปรับเปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมภาวนาจิตส่วนตัวอย่างมีสติ 20.00 น. ถึง 21.00 น. ฟังธรรมจากพระอาจารย์ที่ชั้น 3 ศาลาธรรมา นะกำหนดการก็เริ่มนะเป็นประจำก็ตั้งแต่ตี 4จนถึงนู่นแหละญาติโยมจนถึง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม นะแล้วก็วันออกกรรมฐานก็ กำหนดวันสุดท้ายก็คือ ตี 4:30 น.นะเขาเรียกว่าตี 4:30นั่งกรรมฐานที่ชั้น 3 ศาลาธรรมา เวลาก็ 6.00 น.เตรียมตัวลากรรมฐาน ตามแบบประเมินผลนะ 6:30 พิธีลาออกกรรมฐาน รับหนังสือซีดีถ่ายรูปหมู่ร่วมกันแสดงความรู้สึกคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติทำบุญตามกำลังศรัทธา 8.00 น.เสร็จพิธีลากรรมฐานรับประทานอาหารเช้า 9.00 น.ร่วมกันสวดคัมภีร์ปัฏฐานที่อาจจะเป็นที่พระอุโบสถหรือศาลาธรรมาก็ได้นะอันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง 11.00 น.ปิดการอบรมรับประทานอาหารก่อนการเดินทางโดยสวัสดิภาพ อันนี้ก็แจ้งมาให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟังนะแล้วก็นะการปฏิบัติธรรมเราก็ถือว่าไป เจริญสตินะเขาเรียกว่าการเจริญสติการเจริญปัญญาการไปดูกายดูใจนะก็ถือว่า คณะของพวกเรานี้ได้รับการคัดเลือกเป็นที่เรียบร้อยในจำนวน60รูปคน นะฉะนั้นญาติโยมที่เข้ามาก็ขออนุโมทนาสาธุนะบุญกุศลใดๆที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติธรรมนะก็ถือว่าเป็นบุญที่เป็นเรียกว่า บุญในนิธิเป็นบุญเฉพาะตนเขาเรียกว่าเป็นอัตตสมบัติก็ขออนุโมทนาทั้งพี่เลี้ยงทั้งคณะญาติโยมที่สำคัญที่สุดก็คือคณะพี่เลี้ยง ซึ่งเป็นคณะที่ต้องเสียสละนะแล้วก็ต้องทำงานด้วยความเต็มใจแล้วก็ตั้งใจดูแลพวกเราฉะนั้นพวกเราก็ถือโอกาสปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการตอบแทนครูบาอาจารย์ตอบแทนสถานที่ตอบแทนพี่เลี้ยง ด้วยความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ7วันนะฉะนั้นก็ขอแจ้งมาให้ญาติโยมท่านสาธุชนทราบเพียงแค่นี้นะก็ขอเจริญพร